ช่วง Crispy and Trendy กรอบอร่อยทันสมัยใช้ GOGI ครับ
เมนูข้าวไก่ทอด วิธีทำ เทแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดตรา GOGI ลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำเย็น คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ นำไก่ลงชุบแป้งผสมน้ำให้ทั่วทั้งชิ้น จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน นำแป้งที่ผสมไว้ลงทอดอีกครั้งในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นเตรียมไว้สำหรับโรยหน้า จัดไก่ทอดลงในภาชนะที่มีข้าวหอมมะลิหุงสุก โรยหน้าด้วยแป้งทอดกรอบ กระเทียมไทยเจียวกรอบ รับประทานคู่กับน้ำจิ้มไก่ พร้อมเสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้ GOGI นะคะ